สวัสดีครับเพื่อนๆนะเช้าวัน จันทร์ที่ 16 นะครับพฤษภานะครับ เดี๋ยวเรามา ดูสรุปWeekly summary นะครับของเงินยูโรกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็กำลังหา setup ที่จะเข้าเช้านี้นะครับ ก็จริงๆจริงๆมัน short ได้ตอนเมื่อกี้นี้สักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่งเอิญกำลังนั่งอ่าน weekly summary นะครับของ Al Brooks ในลูกศิษย์ของ Al Brooks อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เข้านะครับ มาดูอีกทีก็ แต่ก็อันตรายอยู่ครับ ในการ short ลงมานะครับ แต่ว่าก็มันอยู่ใกล้ low ของ trading range นะครับ อาจจะ fail ก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอา weekly ก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ใน weekly chart นะครับ อันนี้เป็น weekly chart ของเงินยูโรนะครับ อย่างแรกเราดูภาพรวมๆที่เราบอกไปว่าคือ อันเนี้ยคือ trading range ที่อยู่ในช่วง 7 ปีนะครับ คือเริ่มตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ต้นปี 2015 เนี่ยแถวๆนี้นะครับ คือจุดเริ่มของ trading range นะครับ ก็เป็นแกว่งแกว่ง sideway ลงมานะครับ เป็น leg ที่ 2 ของชุดที่ strong leg ลงมานี้นะครับ แต่ใน monthly chart เราจะเห็นว่าเป็น เขาเรียก trending trading range นะครับ ก็คือว่าข้างบน trading range ข้างบนเป็น triangle นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เป็น triangle นะครับ แต่ก่อนที่มันจะขึ้นไปทำ triangle ใหญ่ ใน trending trading range นี้นะครับ มันมี2 leg นะครับอันเนี้ย leg ที่ลงมาเนี่ยมัน strong นะครับ แล้วก็ reverse นะครับขึ้นมานะครับ จริงๆทำ triangle เหมือนกันนะครับ เล็กๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกลงแล้วก็ fail นะครับ เบรกลงเนี่ยเป็นทำ leg ที่ 2 ของชุดนี้นะครับ 1 2 แล้วก็ pull back แล้วก็ 3 นะครับเนี่ยเหมือน wedge bottom คือ 1 2 3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี reverse ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า reverse ขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็น minor เพราะว่า ชุดนี้มัน ถึงแม้ว่านี่มันจะทำ small second leg แล้วแต่มันก็ยังถือว่าเล็กน้อยนะครับ น่าจะมี leg ที่ลงมา strong กว่านี้ มันก็เลยขึ้นไป ขึ้นไปใหม่ มันก็ลงมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำ triangle อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็น triangle ใหญ่นะครับ โดย triangle ใหญ่ตัวเนี้ยที่เราเห็นนะครับ มันขึ้นมา แถวแถว low ของที่มัน break ลงมา low ตัวนี้นะครับ low ของช่วงประมาณ ปี 2012 นี่นะครับ แถวแถวช่วงกรกฎานะครับ โดยข้างบนเป็น range ใหญ่ ข้างล่างก็เป็น range ใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับพอ form triangle เสร็จนะครับเนี่ยเห็นไหมครับทำ higher low นะครับ lower high นะครับ แล้วตอนนี้ก็พยายามเบรกลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็ ปัจจุบันเนี่ยลงมาถึงใกล้ low ของตรงนี้แหละนะครับ low ของวันที่ 3 Jan ปี 2017 นะครับ ซึ่งเป็น low ของ trading range นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ที่จะ ลงมาต่ำกว่า low นี้นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ ใน triangle เนี่ยมันก็อันตรายเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ พอมันเป็น triangle มันลงมาต่ำกว่า low นี้นิดเดียวมันก็ reverse ขึ้นมา strong เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน triangle นะครับอย่างเงี้ยตัวนี้ถ้าใครมองไม่ออกเป็น triangle triangle มันมีตรงนี้นะครับเนี่ยผมตีเส้นสีม่วงให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ triangle นะครับเห็นไหมครับพอลงมาพยายามจะ break triangle เนี้ยลงมานะครับ ก็ลงมาเบรกจริงๆครับ break low ตัวนี้นะครับทำ leg อีก leg หนึ่งลงมา โดยทำ low ต่ำกว่า low นี้นะครับ แล้วก็ fail เลยนะครับ แบบไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ไม่ได้ลงไประยะ measure move ด้านนี้เลยนะครับ ปกติจะมี measure move ลงไปนะครับ ประมาณ อย่างเงี้ยครับเนี่ยอาจจะลงมาถึงแถวๆนี้นะครับ แต่นี่ลงมานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ reverse ขึ้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใน triangle เนี่ยบางทีมันไม่ มัน fail เวลามันเบรกลงมา มันจะ fail ตรงนี้ก็ได้นะครับ fail ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่า fail ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ หรือไม่ก็ลงมาต่ำกว่านี้หน่อย หรือลงมานี่เลยนะครับแล้วค่อย fail ก็ได้บางที แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย triangle มันเบรก หลายหลายประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ 50%ของเวลาของ triangle ที่เบรก มันจะมีครึ่งหนึ่งที่เบรกสำเร็จนะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งที่ fail แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ โดยขึ้นมา form triangle ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันก็พยายามจะเบรกลงจาก triangle ใหญ่นี้นะครับ โดยที่ขอบบน triangle ใหญ่นี่คือเส้นสีส้มนะครับ โดยมี เดี๋ยวนะครับตอนนี้ leg ที่ลงมานะครับ ก็ค่อนข้าง ดูเหมือน strong นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยลงมาเบรกนะครับ แต่ว่าตอนที่เบรกครั้งสุดท้ายเนี่ยลงมาเนี่ยมันเหมือน climax นะครับเนี่ยสอง leg เนี่ยหนึ่งนะครับ pull back สองนะครับ มันดูเหมือนเป็น climax นะครับแล้วนะครับ ซึ่ง เรา ก็เริ่มมอง reversal นะครับ โดย reversal ขึ้นไปน่าจะมี2 leg เหมือนกันนะครับ reversal ขึ้นไปที่เส้นเนี่ย20 week EMA นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ น่าจะมี reversal เร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง และอย่างหนึ่งคือมัน overshoot Bear channel line เห็นไหมครับเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยเราลาก โดยสัมผัสตัวนี้แล้วก็ลากตัวนี้ลงมาเนี่ยเราจะเห็นมันลงมาแตะที่ overshoot แล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลา break channel พวกนี้มันจะ fail แล้วก็ขึ้นมาบางทีก็ขึ้นมาแถวๆนี้นะครับ กลางๆ range นะครับแถวๆนี้ มาถึงเส้นสีม่วงนี้นะครับ trend line เส้น 20 week EMA เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ถึงเส้นสีฟ้าเนี่ยแล้วลงมาใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ลงไปลึก พอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันสร้าง channel ใหม่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ channel นี้ก็ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ มันก็ต้องไปใช้ channel ที่ชันขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าชุดที่ถ้าจะมีชุดที่ขึ้นมา pull back ขึ้นมาเนี่ยของ bear เนี่ยจะขึ้นมาสูงแค่ไหนนะครับ ถ้าขึ้นไปถึงนี่เลยนะครับ ขึ้นไปถึงเส้นสีฟ้าอย่างนี้หรือว่าเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับ อย่างเงี้ยจะดีนะครับก็ทำให้เวลามันกลับลงมาเนี่ยมันก็จะมีdownside ข้างล่างที่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่างที่บอกต้องรอดูนะครับ แต่ตอนที่มันลงมาตั้งแต่ลงมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 เมษนะครับ ปีที่แล้วนะครบ 1 ปีพอดีนะครับ 31 เมษปีที่แล้วเนี่ยมันลงมานะครับ มันก็ channel มันก็ดูค่อนข้างชันนะครับทำให้มันยังไม่มี bull ที่โชว์ strength ได้ดีพอที่จะ reverse ขึ้นไปนะครับ ช่วงที่ดีที่สุดคือช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมานะครับ ที่เป็น sideway เนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นชุดของ bull ที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ลงมานะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย แม้ว่าเราจะมองว่าอ่ะโอเค มองว่ามันชันนะครับ แต่เราจะพบว่า ใน range นี้นะครับใน leg เนี้ยที่ลงมาเนี่ยมันประกอบด้วย doji เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็มี bad follow through นะครับ ก็ทำให้ ดูแล้วเหมือน bear leg ใน trading range นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยัง expect ว่าอันเนี้ยมันดูคือที่ดูแล้วเหมือน bear leg ใน trading range เพราะว่าใน bear trend จริงๆ มันไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่เป็น bear bar bull bar สลับกันแบบนี้ครับเนี่ย bear bar bull bar มันจะมี consecutive bear เนี่ยแค่2 week นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ช่วงที่ล่าสุดเนี่ยถึงจะมี bear หลาย ๆ bear นะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็น sell climax นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ค่อยมี consecutive bear ทำให้มันดูเหมือนว่ามันไม่ได้เป็น strong bear trend นะครับ เพราะ strong bear trend มันจะลงแบบ 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บาร์ใหญ่ๆ ติดๆกันลงมาเป็น spike อย่างเงี้ย นะครับ อย่างนั้นนะเทรนมันจะแรงนะครับ strong แต่ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่างนี้ก็จริงๆอย่างนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าแรงมันจะเป็นบาร์แบบนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับปั๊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 บลงมาแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเป็น spike ติดติดติดกันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเป็น strong bear leg นะครับที่อย่าง leg อันเนี้ย strong กว่านะครับ ชัดเจนว่า strong กว่า leg นี้เห็นไหมครับ แล้วก็ strong กว่า leg นี้แน่นอนเห็นไหมครับ leg เนี้ยมันดูแบบ มันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือน bear trend มันเหมือน bear leg ใน trading range เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเอา bulls เลยพยายาม bet ว่าลงมาที่ low เนี่ยแถวๆเนี้ยน่าจะ fail แล้วขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก leg ที่มันลงมาล่าสุดเนี่ยมัน strong ทำให้มันไหล ต่อลงมานะครับ ก็เดี๋ยว เราคาดว่า น่าจะมี pullback ก่อน แล้วก็ลงกลับมา test low อีกทีนะครับเราก็คิดว่าน่าจะต่ำกว่า low ของ Jan 2017 นะครับซึ่งตอนนี้มันลงมา test นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงนะครับ สูงกว่า low นี้นิดนึงนะครับ ซึ่งเรายังคิดว่ามันน่าจะมี reverse ขึ้นมา2 leg เหมือนกันนะครับ เป็น pullback ของ bear ชุดนี้นะครับ แล้วก็โชว์ strength ของ bull หลังจากนั้นพอลงมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะลงมาต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ว่า น่าจะ fail เหมือนกันนะครับ เราก็คาดว่า bull น่าจะเริ่มโชว์ strength อีกครั้งแถวๆนี้นะครับ หลังจาก sell climax 2ชุดนี้นะครับใน weekly chart นี่นะครับ ก็มาต้องมาตามดูกันครับ เพราะว่า context เนี่ยแล้ว location ดี ดีนะครับตำแหน่งเนี่ยดีสำหรับการ reverse นะครับ location ดี context ดีนะครับ ผ่าน sell climax มา 2 leg แล้วนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นยังอยู่ห่างจากเส้นEMA นะครับทำให้มีโอกาสกลับขึ้นมาทดสอบเส้น EMA อีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นทุกอย่าง context นะครับรวมถึง overshoot นะครับ bear channel line เส้นสีฟ้าข้างล่างนี้ด้วยนะครับทำให้มันทุกอย่างมันดู เอียงไปทางการมี reversal ขึ้นไปนะครับก็เราอาจจะได้เห็น ช่วงที่ดอลลาร์อ่อนค่าขึ้นสั้นๆนะครับ แล้วก็มี ยูโรนะครับ แล้วก็เงินแม้กระทั่งเงินสกุลเงินบาทนะครับ หรือว่าสกุลเงินหลาย ๆ สกุลเนี่ยที่อาจจะแข็งค่าขึ้นในระยะสั้น ถ้าเกิดยูโรมีการ reverse ขึ้นไปนะครับ เมื่อยูโรแข็งค่าขึ้นก็จะทำให้เงินสกุลอื่น ๆ เนี่ยแข็งค่าขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเคใน weekly ก็ประมาณนี้นะครับ เราสรุป weekly ว่าอยู่ใกล้ low ของ trading range แล้วนะครับ น่าจะมี reversal ขึ้นไป2 leg ที่เรากลับมาดู daily chart นะครับ daily chart ก็คือใน เออเนี่ยเราสังเกตว่าเราคาดว่าตัวนี้จะเป็น final flag นะครับ แล้วก็เนี่ยเบรกลงมาเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้ถึง major move ของ final flag แล้วนะครับ ซึ่ง break final flag ก้อนนี้ลงมานะครับ แล้วก็ลงมาน่าจะ fail นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เส้นสีฟ้านี่ก็คือ bear channel line ที่เราเห็นใน weekly chart นะครับ ที่มัน overshoot ลงมานะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ final flag เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นnested นะครับ final flag กับไอ้ final flag ใหญ่ตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าก็เบรกลงมา ระยะที่วัดลงมาก็แถวๆนี้เหมือนกันนะครับทำให้ ตรงแถวแถว3 Jan 2017 เนี่ยเป็น magnet นะครับ มาอยู่เป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่ง แต่ว่าเนื่องจากอย่างที่บอกมันลงมาใกล้ low นะครับ bull มักจะ bet กันแถวๆนี้หรือ bear อาจจะ take profit แถวๆนี้อยู่นะครับทำให้มันมี reversal ขึ้นไปนะครับ นะแล้วโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์นะครับเราเห็นเป็น bull bar นะครับ close ใกล้ high นะครับแต่ว่าเนื่องจาก leg ที่ลงมาเนี้ยล่าสุดเลยนะครับ ลงมาตั้งแต่ 10 11 12 เมษนะครับ ที่วันนั้นผมพูดถึง 2 บาร์นี้จำได้ไหมครับ ที่ตรงนี้มันเป็น triangle นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็น sell setup นะครับ เป็น low to short setup นะครับ ใต้เส้น EMA นี้นะครับ แล้วก็วันที่ 11 เป็น good entry นะครับ short นะครับ <coughs> นะครับ good entry short เป็นการเบรกลงจาก low ของวันที่ 10 นี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอนี่เป็น good entry วันที่ 12 มันก็ break strong ลงมาเลยนะครับ collapse ลงมาเลย แล้วก็ break low ของวันที่ 28 เมษาลงมาด้วยนะครับเบรกทั้งก้อนเนี้ยลงมานะครับทำให้เราเป็นไปได้เราอาจจะเห็นในช่วง move target ที่ตรงแถวๆนี้นะครับ ก็คาดว่านะครับ คาดว่าน่าจะมีแกว่ง sideway เล็กๆนะครับ ลงมาอีก leg นึงก็ได้นะครับ แล้วค่อยค่อยมี reverse ขึ้นไปคำว่า reverse ขึ้นไปอาจจะ reverse จากตรงนี้ขึ้นไปเลย ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นมาแล้วก็ลงนะครับทำ leg เล็กๆ second leg ของไอตัวชุดนี้นะครับ อีกทีหนึ่งแล้วค่อย ขึ้นไป2 leg ใหญ่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบางที leg มัน complex นะครับ เราก็ คนที่เทรดแบบ bet เอาเลยก็อาจจะ ลอง bet ซื้อนะครับ เมื่อมันลงมาทำ new low อีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเบรก ตรง 3 Jan 2017 แล้วมี bull bar ดีๆนะครับ ก็อาจจะ ซื้อได้นะครับแถวๆนี้นะครับ ซึ่งผมก็กะว่าจะรอดักอยู่แถวๆนี้อยู่เหมือนกันนะครับกำลังดูอยู่ว่า บาร์ตัวนี้มันจะขึ้นไปเลยได้หรือเปล่า แต่ในความคิดผมคิดว่า 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมัน leg ที่ลงมาเนี่ยมัน strong ไปนะครับทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะมีอีก leg หนึ่ง ไอ้ leg หนึ่งเนี่ยที่เกิดจาก วันที่ 13 คือวันศุกร์เห็นไหมครับ มัน trigger sell signal โดยการที่ low เนี่ย break low ลงมา ต่ำกว่า low ของวันที่ 10 12 นี้นิดนึง แล้วก็ reverse ขึ้นมาปิดเป็น bull bar close ใกล้ high เนี่ย จริงๆใน time frame 15 นาทีเราจะเห็นเป็นเหมือน second leg เล็กๆนะครับเบรกลงมานิดเดียวแล้วก็ reverse ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นขั้นต่ำเป็น second leg ของตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมยังดูแล้ว second leg ตัวนี้มันเป็น second leg แบบ minor นะครับ มันน่าจะมี ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ลงมา อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น second leg แบบ major นะครับ แล้วค่อยมี reverse ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังมองว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาเนี่ยใหญ่ๆ2 leg ขึ้นมาทดสอบ เส้น moving average นะครับ ที่เป็น 20 วัน moving average กับเส้น bear trend line ตัวนี้นะครับ ที่ลากจาก2 high นะครับของตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยน่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้า bull มีการโชว์ strength ได้ตรงนี้ดีนะ มันจะช่วยทำให้ ภาพรวมในการเบรกลงมาตรงนี้ทำให้มันดู น่าจะไม่ลึกมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ปิดเบรกพัวลงมาเนี่ยเป็นบาร์ใหญ่ๆคล้ายๆบาร์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น เล็กๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยแปลว่ามันยังไม่จบ new spike นะครับ เหมือนชุดนี้ครับ spike แล้วก็ pull back แล้วก็ spike อีกรอบนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมัน channel มันยัง tight นะครับ ก็อาจจะลงมาถึงขอบล่าง channel ตัวนี้อีกที นะครับ แล้วก็ ค่อยมี reverse ขึ้นไป ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าตลาดมันต้องการลงมาลึกนะครับ จริงๆ ตลาดมันต้องการลงมาลึกเลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีbear bar close ใกล้ low อีกรอบหนึ่งในวันนี้เป็นต้นอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมยังไม่คิดอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ที่ low trading range เนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นมา trigger high one ตรงนี้นะครับ มีสูงนะครับ ขึ้นไปเหนือ high ของเมื่อวันที่ 13 นะครับ แล้วก็ลงมาก็ทำ new low อีกทีนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ น่าจะ 2-3 วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าตั้งแต่วันนี้ผมคงจะเทรดเงินยูโรเป็นวันสุดท้ายสัปดาห์นี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นต้นไปผมคงจะไม่ได้ เทรดนะครับ ก็จะไม่ได้วิเคราะห์มานะครับ ก็วันนี้ก็เลยรวมทั้ง Daily Chart แล้วก็ Weekly Summary ในวันนี้ไปเลยนะครับ ถือเป็น Weekly แล้วก็เป็น Daily ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะอาจจะมี ผมยังไม่แน่ใจอาจจะมีวิเคราะห์ พรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่มีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่เทรดเงินยูโรก็ เราก็เดี๋ยวมาดู time frame 15 ทีกันนิดนึงนะครับ ว่า bull bar เกิดยังไงนะครับเนี่ย leg ที่มันลงมา strong เห็นไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อวันศุกร์เนี่ยมัน เมื่อวันพฤหัสสิเนาะมันมาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มัน reverse ขึ้นมานะครับ มัน reverse ขึ้นมานะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็จริงๆผมเริ่มเล่น short ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขาดทุนไปนะครับเนี่ยผมเริ่มเล่น short ตรงนี้นะครับ แล้วก็มัน reverse ขึ้นมากิน stop หลังจากที่มันมี3 bear bar ตัวนี้นะครับทำให้ผม ค่อนข้างมั่นใจว่าชุดที่ขึ้นมาเนี่ยน่าจะลงต่อนะครับ เพราะตรงนี้ผมมองว่าก็ขึ้นมา เป็นเวชแล้วนะครับ แบบนี้ครับ เวชแบบนี้เวช หนึ่งสองสามนี้นะครับเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเวชแต่ปรากฏว่า มัน fail ครับ และชุดที่มัน fail เนี่ยมันลากขึ้นมากิน stop ผมตรงนี้ เมื่อวันศุกร์ นะครับ เสียเงินนะครับ ไม่ได้ได้เงิน นะครับ โดยที่ผม มองว่าตรงนี้น่าจะลงเลย แล้วผมไม่ได้ตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ ผมตั้งที่เหนือ high ของบาร์นี้เลย เนื่องจากว่าถ้านับ stop loss ตัวนี้มันไกลไกลไกลมากเหมือนกันสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ เนี่ยผม short แถวๆนี้ครับเนี่ย ประมาณใกล้ๆ low ของตัวนี้นะครับเนี่ย stop มัน30 pip เลยครับ เยอะไปอะครับ30 pip นี่เยอะเยอะไปสำหรับผมครับสำหรับ stop แหมแต่ผมก็เห็น context มัน น่า short เนาะ แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าชุดนี้มันเป็นเหมือน new spike นะครับเห็นไหมครับ หลังจากที่มัน wedge top ตรงนี้มัน fail ขึ้นมาเนี่ยมัน ขึ้นมาเป็น consecutive wedge top อะผมคิดว่ามันน่าจะจบ แต่ผมก็ไม่คิดว่ามัน อย่างเงี้ยเป็น expanding triangle อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เวลามันอยู่ใน expanding triangle มันชอบทำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ชอบทำให้เสียตังค์เรื่อยเลยครับ มัน เวลามันทำ expanding triangle แบบเนี้ย มันลงมาที่ low มันก็ reverse ขึ้นมาที่ high กดกลับลงมาที่ low ใหม่ ดีกลับมาขึ้นที่ high ใหม่อย่างเงี้ยมัน มักจะกิน stop ทั้งบนทั้งล่างอย่างเงี้ยถ้าใครตั้ง stop แบบ tight stop นะครับ แบบ stop แบบใกล้ๆอะครับไม่อยากเสี่ยง เงินเยอะครับ ก็มักจะโดนกิน stop นะครับ จริงๆเมื่อวานนี้ถ้าผม short ตรงนี้นะครับ แล้วผม เรียกว่า stop ไว้ตรงนี้ ผมก็จะมีโอกาส ที่จะ ได้กำไรด้วยนะครับ เพราะว่าทิ้งเอาไว้เนี่ย เมื่อคืนนี้ถ้ามาปิดเมื่อคืนนี้ก็เรียกว่าได้กำไรเยอะเหมือนกันนะครับนะลงมาถึงนี่นะครับ แต่ว่า มันไม่รู้นะครับ มันอาจจะขึ้นไปเหนือ ตรงนี้ก็ได้ครับ มันอาจจะขึ้นไปกิน stop ผมตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลงมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอชุดที่ขึ้นมานี่ก็ เราก็ยังไม่รู้อะครับว่ามันเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมา2 leg เห็นไหมครับ1 2 3อาจจะมีอีก leg ก็ได้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ fail ปุ๊บเห็นไหม fail แล้วค่อยลงเงี้ย ก็ ซึ่ง part ไอ้พวกนี้ผมบางทีเราก็ กะยากครับ กะว่านี่คือมัน top แล้วยาก แต่เราก็เห็นว่ามันอยู่ที่ high แล้ว ถ้ามันจะเป็น trading range เนี่ย หรือเป็น bear channel เนี่ยนี่มันอยู่ที่ high แล้ว นะครับ ซึ่ง มันก็ context มันก็ดูน่า short แล้วครับตรงเนี้ย แล้วประกอบกับมันมี3 bear bar นี้แล้ว ผมขึ้นมาเนี่ยผมไป short ชุดที่มันเป็น double top ตรงนี้ครับเนี่ย ถ้าเห็นใน 15 ทีมันจะเห็นเป็น short ที่หางของ bull bar ข้างบนตรงนี้ครับเนี่ยครับ นะครับ แล้วมันก็ลงมานะครับแต่มันก็ขึ้นใหม่ๆครับก็ไปกิน stop ตรงนี้นะครับ ก็ น่าเจ็บใจอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าก็โอเคเข้าใจได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ครับสำหรับ เหตุการณ์แบบนี้ครับ ซึ่งเวลาผมเทรดถ้าผมเข้าใจว่าผมโดนกิน stop เพราะอะไรนะครับ ก็ทำให้ผมไม่ ไปกังวลอะไรกันมากนะครับกับการเสียเงินนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็ยังมีโอกาสหาเงินได้ใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าแค่เราเข้าใจว่า เราโดนกิน stop เพราะอะไรนะครับทำไมมันถึงเกิดเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียนรู้นะครับ เราก็จะมีการพัฒนาไปได้นะครับนี่พอโดนกิน stop ก็เหมือนเดิมนะครับ พอช่วงนี้มาก็เลย มักจะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้ขึ้นมาก็ยังต้องเล่น short ใหม่นะครับ แม้ว่าตรงนี้จะเสียเงินไปแล้วก็ช่างมันนะครับ ต้อง next trade แล้วก็กลายเป็นว่าช่วงบ่ายนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็เสียทั้งตังค์แล้วก็พลาดทั้งโอกาสตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูต่อนะครับ ในนี้นะครับเราก็ จะเห็นว่า เนี่ยมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมาทำ new low ใหม่ไหมครับ brief เลยนะครับลงมานิดเดียว หางเนี่ย ทะลุ low เนี่ยลงไปนิดเดียวนะครับ second leg นะครับเป็น second leg ของตัวนี้นะครับมัฟดีดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นมาเนี่ย เป็น bull bar close ใกล้ high มาปิดตรงนี้นะครับ เมื่อวานเสาร์ นะครับ ซึ่ง ใน พอกราฟมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันเลยทำให้ context เนี่ยมันดีสำหรับการ reversal นะครับ เพราะว่า leg เนี่ยมันดู strong นะครับ ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ขึ้นมา2 leg นะครับเนี่ย1 leg นะครับ pull back ลงมานะครับ แล้วก็ ทำ bull channel ตรงเนี้ยนะครับ bull channel ขึ้นไปเพื่อเป็น leg ที่ 2 ของ leg ใหญ่นี้เป็น leg ที่ 2 สั้นๆนะครับ โดย นะครับโดยทำ wedge top ตรงนี้ด้วยนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้กำลัง reverse ลงมานะครับ แต่ reverse ลงมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะ fail อีกใช่ไหมครับ เนี่ย เหมือนก็จะอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ ดูแล้ว คือดูแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ high ของ range นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมี strong leg ขึ้นไปเหนือ high ของเมื่อวานนิดนึงนะครับ high เมื่อวานอยู่ ตรงไหนเอ่ย high ของเมื่อวานอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย high ของ yesterday นะครับ เนี่ย ที่ผมพูดใน daily chart นะครับ ผมคิดว่า เนี่ยอันนี้เป็น high ของ yesterday นะครับ จริงผมก็อยากถ้าผมจะ short ผมอยากจะ short เหนือ high ของ yesterday มากกว่านะครับ ผมคิดว่า ขึ้นมาแล้วน่าจะ fail นะครับ แต่จริงตอนนี้พยายามหลายทีนะครับเนี่ยสอง leg ขึ้นมาปั๊บ ก็ยังไม่ถึง high ของเมื่อวานแล้วก็ นะครับแล้ว ไม่ใช่นะครับยังไม่ถึงไอ ตัว start of sell climax ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยยังดูเหมือนยังอยู่ใน bear ยังดูเหมือนอยู่ใน bear มากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม high ของตัวนี้กับ high ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่ถึง เส้นนี้นะครับ เนี่ย ผมยังว่ายังอยู่ใน bear เนาะ แต่ผมก็ประมาท leg นี้ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าลงมาน่าจะขึ้นไปอีก leg หนึ่งนะครับ ฉะนั้นผมยัง ตรงนี้ผมพูดจริงผมเมื่อกี้ผม ว่าจะ short ตรงนี้นะครับ แต่ก็ถ้าเล่นก็เล่นสั้น ๆ แบบนี้นะครับพอลงมาก็มีหาง เราก็ยังไม่รู้ครับว่ามันเบรกตอนนี้มันพยายามเหมือนจะเบรกก้อนนี้ลงไปอย่างเงี้ย เบรกก้อนเนี้ยลงมาอย่างเงี้ยลงมาแถวแถว low ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่า มันอาจจะขึ้นจากตรงนี้เลยก็ได้ หรืออาจจะเบรกตรงนี้สำเร็จลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำ high low นะครับ major trend reversal แล้วก็ขึ้นมานะครับเพิ่งผมยังมองมันน่าจะ trigger ตัวนี้นะมันอุตส่าห์ reverse มา strong ขนาดนี้ผมยังมองว่ามัน ไม่รู้สิ ผมยังมอง bull อยู่นะครับตอนนี้ ผมยังไม่มอง bear แล้วก็เนี่ยลงมาเนี่ย break ปุ๊บ bear follow through เห็นไหมครับ ใน time ไป15ทีเบรกลงมาก็ bear เห็นไหมฮะ เนี่ย มันดูแบบ context มันดูแบบเหมือน อันเนี้ยชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ยมันเป็น pullback ของไอ้ตัวเนี้ย นะครับ ผมยังรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ยังดูไม่ค่อยเหมือน มันจะกลับลงมาเป็น bear มันไม่มี consecutive bear เลยนะครับเนี่ย มีตรงนี้3บาร์แต่ก็ หางยาวๆข้างล่างนะครับ ดู กำลังดูอยู่นะครับว่ามันจะ fail ที่ low นี้หรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนจะ fail อยู่ แต่ว่า บางทีมันก็แกว่งนะครับ แกว่งแกว่งที่บริเวณ low เนี้ยก่อนที่มันจะ เบรกลงมาอีกทีนะครับ ซึ่งเราก็ควรจะ เฝ้าดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เราลาก 2 จุดเนี้ยนะครับ มันเนี่ยมัน reverse ขึ้นมาเนี่ยก็มีบาร์เนี่ยเพิ่งแตะเองนะครับอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เนี่ยเพิ่งมี break break จริง ๆ ก็เบรกเมื่อกี้นี่เองนะครับ 15 นาทีที่แล้วนะครับ เนี่ย มันเพิ่ง break ตัว bear trend line นี้นิดเดียวเองนะครับ เห็นไหมครับ มันดูเหมือน bear leg ตัวนี้ยังชันอยู่นะครับ ยัง อยู่ใต้เส้น EMA นะครับของ 15 นาที time frame 15 นาทีด้วยดูเหมือน ก็ดูเหมือนจะเบรกลงมาได้อยู่นะครับเนี่ย ถึงแม้ว่าเบรกปุ๊บหางยาวนะครับ ผมยังรู้สึกเหมือนจะลงนะครับ จริงๆเมื่อกี้ถ้า short ได้นี่ก็ ลุ้นเสี่ยง เบรกตัวนี้ลงไปนะครับ อาจจะเบรกตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ นะครับ หรือตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เบรกลงมานะครับ แล้วก็ ลงมาถึงนี่นะครับ อาจจะลงมาถึงนี่เลยนะครับ ก็เป็นไปได้เนาะ เราเล่น short ก่อนดีกว่าเนาะหรือยังไงดีแล้วค่อยกลับหน้าเป็น long ข้างล่าง นะครับ น่าลองเสี่ยงดูครับ เดี๋ยว ผมอาจจะเล่น short ลงมาก่อน ดูเหมือนจะ ลงก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาอีกที แต่ดูเหมือนจะยังไม่ทำ new low นะครับวันนี้นะครับ ผมยัง bet ว่าน่าจะขึ้นไป trigger หา trigger buy signal เหนือ high ของเมื่อวานนี้นะครับ ผมยังให้คะแนน bull อยู่นะครับ มากกว่า bear นะครับวันนี้ แต่ถ้าเรามองแต่ bull เนี่ยเรา ถ้ามันเบรกลงมาเราก็ต้องมารอเล่นข้างล่างแล้วเสียเวลานานนะครับ บางทีระยะสั้นเราอาจจะ short ลงมาก่อนแล้วค่อยมาเปิด long ข้างล่างทีทีหนึ่งก็ได้นะครับ ดู ดูจาก time frame นี้ยังดูเหมือนอย่างที่บอกดูเหมือนจะยังลงผมยังดูเหมือนจะยังลง แต่มันก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะมันทำ high one ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลงมาเนี่ยทำ high two ทำ nested high two ด้วยนะครับ bull มีกำลังอยู่ครับ bull ไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกนะครับเนี่ย มันมีคน bet ชุดนี้อยู่ครับเนี่ย ถึงแม้ว่านี้จะขึ้นมา leg ที่ 2 ของอันนี้แล้วนะครับ คือครบ minimum ขั้นต่ำของการทำ second leg แล้วนะครับ ถึงมีการ take profit แล้ว bear ก็เริ่ม short ลงมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นว่าครบ2 leg เนี่ยมันไม่ถึง high ของเมื่อวานเนี่ยมันน่าจะลงมานี่นะครับ แต่ผมดูแล้วผมว่า second leg ตัวนี้มันไอ้นั่นไปอ่ะ มันน้อยไปอ่ะผมมันน่าจะมีขึ้นมา second leg แบบใหญ่ๆหน่อยนะครับ ว่า bull น่าจะโชว์ strength ได้ดีกว่านี้เนาะ จากช่วงที่ผ่านมา โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตามดูกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ